พูดถึงเกมวันนี้นะครับ
ก็เกมวันนี้มัน มันก็โอเคอะครับ แต่ว่า มันอยู่ที่จังหวะใครจะทำได้นั่นเองเกมมันไม่ได้ไม่ได้มีใครเป็นต่อไม่ได้มีใครเป็นรองอะไรก็เกมฟุตบอลก็ทุก ทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็เล่นเป็นเกมฟุตบอลจริงๆ ก็จะมีบางจังหวะที่มันปะทะบ้างก็เป็นเรื่องของเกมฟุตบอลนะครับ บังบังเอิญจังหวะ ที่เขา
จังหวะที่เสียบกันใช่ไหม
ยิงคู่ต่อสู้ทำประตูแล้วมันได้ประตูอยู่ที่จังหวะใคร
แล้วพูด พูดถึงจังหวะอาการที่เสียบกันขาหักตรงนี้หน่อยฮะ
คือคือตรงนั้นผมว่ามันเป็นอุบัติเหตุเรื่องของฟุตบอลน่ะนะเพราะว่าเพราะถ้าถ้าดูถ้าดูไปดูลองไปดูในเทปก็ได้ จังหวะที่เขาจะเล่นบอลกันทั้งคู่มันจังหวะที่พอ มัน ปะทะกันระหว่างแข้งกับกับกับสตั๊ดอ่ะ ครับ มันเป็นเรื่องของการปะทะในเกมฟุตบอลไม่ได้มีอะไรนอกเกมเลยจังหวะ
แล้วเกมที่เหลือครับตอนนี้ห่างจากตกชั้นโซนตกชั้นหกแต้ม จะปีนี้จะหวังยังไงครับให้รอดตกชั้นหรือว่าจะให้ไปถึงแชมเปี้ยนลีกเลย
คือคือผมน่ะตั้งความหวังไว้ ในทีมทหารอากาศด้วยด้วยด้วยข้อจำกัดด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างอ่ะ ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราปีนี้ยังไงเราก็คงยังไม่ถึงขนาดที่จะก้าวขึ้นไปอยู่ในรอบแชมเปี้ยนลีก นะครับ ก็อย่างน้อย ๆ เราคงจะต้องให้อยู่ใน T3 ก่อน